เป็นยังไงบ้างคะ
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ moment วันนั้นเป็นไงบ้าง
เออ
คือจริงๆอ่ะที่ไปนิวยอร์กเนี่ยเป็นทริปที่ค่อนข้างกระชั้นชิดคือเหมือนโต้งต้องไปเล่นคอนเสิร์ตค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็เลยชวนว่าไปด้วยกันไหมแล้วจริงๆคือทำเพลงกันมาตั้งแต่ต้นปีแล้วค่ะเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยถ้าได้ไปอ่ะไปถ่าย MV ด้วยเลยไหมเราก็บอกเอ้ยได้สิไหนๆไปก็ให้มันได้งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็มีปัญหาอะไรนิดหน่อยเหมือนตากล้องอะไรเหมือนเรากระชั้นชิดมากตากล้องก็หาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนตากล้องต้องบินมาจากแคนาดาแล้วเขาก็มีปัญหา
อา ค่ะ
เราก็เลยไม่ได้คิดว่าจะมีเซอร์ไพรส์เพราะเหมือนตอนแรกก็เกือบจะไม่ได้ถ่าย MV นี้เหมือนกันก็กลับมาถ่ายที่ไทยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออๆ ไม่มีพิรุธไม่มีอะไรเลย
มันมีแวบเข้ามาไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ไม่เออาเพราะเหนื่อยมาก <laughs> หนึ่งเลยคือต้องไปเล่น
เออๆ
LA ไปเวกัสแล้วก็นิวยอร์ก3ที่แล้วเราไปแค่10วันนะคะแบบมันน้อยมากแล้วเราก็เหนื่อยกันมากแล้วเหมือนแบบกว่าจะ
อา
plan MV เหมือนคุยกันแต่เรื่องงานตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเรื่องแหวนนี่มันพอดีนิ้วเลยหรือว่ายังไงอะคะ
พอดีเลยเพราะเขาเหมือนหลอกถามพี่กรณ์ผู้จัดการ
อา
ว่าแบบ มีงานติดต่อมาแบบ ขอไซส์แหวนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยพี่กรณ์ก็บอกไปอะไรอย่างเงี้ย
อาๆ อย่าง อย่างบรรยากาศที่นู่นน่ะมันก็โรแมนติกเหมือนกันเรามีแวบคิดไหมว่าอุ๊ยมันน่าแต่งงานเนาะ
ไม่เลยไอ้ตึกที่เราขึ้นไปขอแต่งงานกันอะ คือตอนแรกหนูจะไม่ขึ้นไปด้วย
อ้าวเหรอ
<laughs> เพราะว่ามันหนาวมากตอนแรกบอกว่าต้องเราไปถ่ายที่อื่นกันไหม
อืม
มันมีที่สวยๆอีกเยอะเลยนะ
เออๆ
จะเทแล้ว
<laughs> จะเทแล้วเพราะว่ามันหนาวมากแบบไม่ไหวแล้วหนาวมากอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาคะยั้นคะยอเรายังไงให้ขึ้นไปได้
เขาบอกว่าลองขึ้นไปก่อนมันสวยมากเลยนะอะไรเงี้ยขึ้นไปแป๊บเดียวแบบรอพระอาทิตย์ตกแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่เอ๊ะเหรอตอนนั้นแบบเอาละ
ต้องรอพระอาทิตย์ตกด้วยเหรออย่างงี้
เออ
เขาบอกว่าซื้อตั๋วไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบพี่นานาก็ซื้อตั๋วอะไรให้แล้วเขาจองไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกเออโอเคโอเคอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังไม่เอ๊ะ
ไม่เอมันเหนื่อยมากอะแต่ว่าเริ่มเอตอนที่แบบ
เออ
ทำไมพี่นานามาด้วยอะไรเงี้ยเหมือนตอนแรกเราไปถ่ายแค่3คนแล้วเหมือนพี่นานาบอกว่าอ๋อพี่ก็อยากขึ้นมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ อา
แล้วก็แม่แม่เอากล้องมาทำไมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เออ อา
เออโป๊ะ
อา
แม่บอกว่าแม่อยากถ่ายรูปสวยๆให้
อา
อะไร
แล้วจังหวะที่เขาเข้าชาร์จแล้วค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
คุกเข่าเลยอย่างเงี้ย
เออก็แบบตกใจคือเหมือนจริงๆอ่ะเราปางกับโต้งมาคุยกันมาตลอดว่าเรื่อยๆนะไม่ซีเรียสแล้วก็เหมือนแบบไม่ได้รีบเร่งเลยเพราะเราเข้าใจด้วยเราก็อยากให้เขาทำงานชิวๆสบายๆไม่ต้องมานั่งเครียดว่าต้องแต่งงานภายในกี่เดือนกี่ปีอะไรอย่างเงี้ย
อา เขาพูดอะไรกับเราคะ
ก็ไม่คิด จำไม่ได้
โอ๊ย
อะไร you will marry me อะไรอย่างเงี้ยพูดปะ
เออจริงๆมันมีประโยคที่เขาพูดแบบยาวมากแล้วเราก็แบบดีใจจนแบบจะร้องไห้ใช่ไหม
หูดับหูดับ
แต่หูดับใช่ไหมพอขอเสร็จโต้งก็มาถามเราโต้งบอกว่าจำได้ไหมเนี่ยว่าพูดอะไรไปบ้างบอกจำไม่ได้
อาแต่ว่าตอบ say yes เลย
ใช่ก็พยักหน้าไปก่อน
อา
แต่วันนี้ไม่ได้ใส่แหวนมา
ใช
เพราะว่าอะไรคะ
่ ไม่ได้ใส่แหวนมาเพราะว่ากลัวหาย
อา
เหมือนพี่แอนนี่หรอ
<laughs> กลั ใช่ก็คือตอนที่พี่แอนลงรูปโต้งนี่ direct message มาเลยบอกว่าดูไว้เป็นตัวอย่างนะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
แต่ว่าใหญ่มาก
อ่า
ก็ไม่ขนาดนั้นค่ะ
กี่กะรัตคะ
อ่า
เออไม่แน่ใจต้องถามโต้งนะคะ
อ่
ถามไหมคะ
เออหนู
า
ว่าเขาไปเลือกซื้ออะไรแรงบันดาลใจอะไร
ก็ถามว่าโหยไปแอบซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่เขาบอกว่าซื้อไว้3-4 เดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเขาวางแผนไว้แล้ว
เขาบอกว่าเห็นในนี้หนูถามเขานะเขาบอกว่าเขาก็มีแผนหลายแผนแบบจริงๆก็ตั้งใจที่กรุงเทพก็มีวางแผนไว้ด้วยแต่พอดีทริปนิวยอร์กเนี่ยมันแทรกเข้ามาเขาก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยที่นี่ก็บรรยากาศดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เป็นไงบ้างคะ10 ปีกับสถานที่ตรงนี้
<laughs> เป็นครั้งแรกที่ไปนิวยอร์กด้วยค่ะแล้วก็
อ่า
ดีใจแหละเขาเซอร์ไพรส์ทำให้เขาก็ตั้งใจมีหลายอย่างที่เขาก็ตั้งใจคือหลังจาก
อืม
ที่ขอแต่งงานแล้วเขาก็มีแบบจ้างนักดนตรีอะไรมาเล่นให้อีกค่ะลองไปติดตามใน
อ่า
MV ได้นะคะ
อ่าก็ทำเป็นเพลงออกมา
ค่ะแต่เพลงเนี้ยพวกเราตั้งใจจะทำกันอยู่แล้วทำตั้งแต่ต้นปีแล้วค่ะแล้วมันก็แบบทำมาเรื่อยๆแก้มาเรื่อยๆค่ะ
อืม อืมบรรยากาศดูแบบ
ค่ะเรา ใช่แต่งตอนไหนเอ่ย
ยังเลยค่ะ <laughs> คืออย่างที่บอกที่ขอแต่งงานก็คือแบบเหมือนเขาตั้งใจจะขอก่อนแล้วเหมือนพวกเราก็ยังไม่ได้ดูฤกษ์ยังไม่ได้
อืม
เรียกว่ายังไม่ได้ขออนุญาตอะไรสไลด์เท่าไหร่เลยค่ะยังไม่รู้เลยว่าจะแต่งที่ไหนเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่อย่างก่อนที่จะไปขอแต่เขาขอทางครอบครัวเรายังไง
แต่เขาบอกว่าเขาโทรหาคุณพ่อคุณแม่เรียบร้อยแล้ว
คุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงอะคะเขาแบบ
อ๋อใช่คำแรกที่หนูถามเขาขอพ่อขอแม่ยังเนี่ย
หนูมาก
ใช่เราแบบโทรหาพ่อแม่เรายังเนี่ยเขาบอกโทรแล้วโทรแล้ว
ทำไมกลัวพ่อแม่จะไม่ yes กับเราด้วยหรือว่ายังไงคะ
กลัวพ่อแม่ช็อกไงว่าเราไปอยู่นิวยอร์กด้วยแล้วถ้าแบบเจอรูปอะไรอย่างเงี้ยพ่อแม่คงช็อกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ว่าไงบ้าง
<laughs> เขาก็บอกว่าโทรแล้วเรียบร้อยพ่อแม่โอเคทุกคนแบบไม่มีใครว่าอะไร
แล้วยังไงแบบพ่อแม่ห่วงมากก่อนคือว่าให้แต่งได้ยังไงอ่ะ
อืม
แต่เหมือนประมาณจริงๆเนี่ยต้องไปสัมภาษณ์โต้งเพราะว่าถามเขาแล้วเขาก็ไม่พูดอะไรเยอะว่าแบบพ่อแม่พูดว่าอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออหลังเขารู้แล้วรู้ข่าวอะไรเงี้ยเขาแบบ
ก็ถามบอกว่าเขาโทรมาแล้วพูดอะไรไปบ้างเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
<laughs> แม่ก็บอกไม่ได้พูดอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ยอมบอกกันนะต้องไปแอบถาม
อ่า ถ้าในมุมเราเราคิดว่าเขาใช้ไม้เด็ดอะไรไปขอแม่เรา
ใช่ไหมเด็ดอะไรหรอ ก็แต่จริงๆเขาก็ เหมือนหลังๆเขาก็เข้าทางคุณพ่อคุณแม่ค่อนข้างเยอะมีโอกาสได้เจอได้ทานข้าวอะไรค่อนข้างบ่อยหนูก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา
เขาเคยสัญญากับพ่อแม่เราไหมคะว่าเราจะอาจจะดูแลเราไปตลอดชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่หรอกหนูว่าช่วงนี้เหมือนเขาก็โตขึ้นทำงานมีซื้อบ้านมีอะไรพ่อคุณแม่ก็น่าจะเห็นว่าแบบเออเริ่มแบบโตขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเลิกแต่งยังไม่มี
ยังไม่มีค่ะ
แต่ก็เร็วๆนี้ไหมคะอีกสักปี
คิดว่าอาจจะใช่อาจจะแบบข้ามปีนี้ไปก่อนปีหน้าไปก่อนเพราะว่าอาจจะไม่ทันหรือเปล่าหนูก็ยังไม่แน่ใจก็เดี๋ยวต้องดูเรื่องฤกษ์แล้วก็ คือหนูก็อยากให้มันสบายๆเหมือนไม่อยากเครียดกับงานแต่งด้วยแล้วช่วงนี้ก็งานเยอะมากค่ะ
แผนยังไงคะอยากจะให้มันเออเริกใหญ่โตเลยหรือว่ายังไง
อยากเล็กๆ
อยากเล
<laughs> ใช่ค่ะ
็ก
ไม่เชิญพี่สื่อไหม
<laughs> ไม่ใช่
เผื่อ
คือ
อนาคต
ๆเอาไม่เชิญครับ
แต่คุณโต้งก็เพื่อนเยอะคุณโต้งก็อยากจัดให้เพื่อนด้วยส่วนหนูก็อยากแบบน่ารักแบบ
อ่า
family อะไรเงี้ยก็อาจจะมีหลายๆงานอะไรอย่างเงี้ย
อ่า งานแต่งต้อง
มีคิดธีมไว้บ้างไหมแบบว่าแบบ
ใช่พูดดังๆพูดดังๆเผื่อต้องได้ยิน
มีคิดธีมไว้แบบนิดนึงไหมอะไรอย่างเงี้ย
คิดธีมเหรอคะก็มีคิดไว้บ้างนะคะแบบอยากแต่งที่ทะเลอะไรแบบนี้
อ่า
ดีดีชุดแบบไหนชุดแบบไหน
<laughs> ไม่รู้เลยแต่อยากแต่งที่ทะเลแบบน่ารักน่ารัก
อันนี้บอกตรงยังอ่ะ
อ่า
บอกแล้วบอกแล้ว
อ่า
แล้วนางว่าไง
ว่าได้ได้แต่ว่าเขาบอกแต่ว่าเขาก็อยากจัดแบบใหญ่ๆด้วยมีเพื่อนเขาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยใช่เขาแบบปาร์ตี้ไงส่วนเราอะชอบแบบน่ารักน่ารัก
อ่า ต้องมีแรปไหมคะ
<laughs> ไม่เหลือ
<laughs>
เอาก็คือข่าวดีเนาะ
ไอ้
ข่าวดีค่ะ
ขอลงรายละเอียดเรื่อง MV หน่อยค่ะตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะใช้เวลานานไหมคะ
ค่ะ หมายถึงถ่าย MV เหรอคะ
ใช่
ประมาณวันเดียวค่ะ
วันเดียว
วันเดียวที่นิวยอร์กก็เดินเหมือนเดินไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็จบด้วยการขอแต่งงานเนี่ยแหละค่ะ
บรรยากาศ มันคือถูกเซตไหมคะเรื่องการแบบไปเต้นรำกับแซกโซโฟนกับอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลยค่ะ คือเหมือนเดินไปเรื่อยๆ เราเจออะไรก็ถ่ายค่ะ เพราะฉะนั้นค่อนข้างเหนื่อยอย่างที่หนูบอกว่าเหนื่อยมาก แล้วก็ไม่คิดแล้วว่าเขาจะขอแต่งงานหรืออะไรใช่
อืม อย่างเพลงนี้เป็นเพลงที่ปรางตั้งใจอยู่แล้วอยากจะทำออกมา
คือปรางอะบอกโต้งไว้เสมอว่าแบบอยากเป็นนักร้องอยากทำเพลงมากๆแบบอิจฉามากเลยเนี่ยได้ทำเพลงได้มีคอนเสิร์ตแบบเอออะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นความฝันเราตั้งแต่เด็ก
อืม
แล้ววันหนึ่งเขาก็เลยเหมือนแต่งเพลงเนี้ยเขาก็เปิดให้ฟังว่าแบบเพลงนี้ชอบไหมอะไรเงี้ยมาร้องไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบดีใจ
คนที่ได้ฟังเขาบอกว่าเพลงเนี้ยคือทำมาเพื่อสองคนนั่นแหละกันและกัน
ใช่เนื้อเพลงก็คือมาจาก based on true story หมายถึงว่า based on เรื่องของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม มีอีกไหมคะจะมีซิงเกิลแบบนี้อีกไหมคะ
เดี๋ยวรอว่าซิงเกิลนี้ฮอตฮิตไหมนะคะ
รอดูเนาะ
<laughs> รอ feedback ค่ะ
แอบถามเรื่องงานหน่อยนิดนึงก็คือมาร่วมงานช่องวันคือเพราะว่าเราหมดสัญญาหรือว่าจริงๆเซ็นเหรอคะหรือ
หมดสัญญากับทาง broadcast แล้วค่ะใช่
อ่ะตอนนี้เป็นฟรี
อ่า
เราเป็น
แลนซ์
เป็นฟรีแลนซ์ค่ะเป็นอิสระค่ะ
อิสระปะ
เป็นได้นานหรือยังอะคะ
แล้ว
เป็นอิสระได้นานหรือยัง
จริงๆกับสัญญาเนี่ยหมดไปตั้งแต่ช่วงต้นปีค่ะแต่ว่าก็ยังมีเล่นละคร สายลับลิปกลอสกับ พรหมลิขิตใช่ไหมคะที่ยังถ่ายอยู่
แปลว่าหลังจากนี้ก็จะได้เห็นแบบว่าหลากหลายช่อง
อย่าง
ค่ะเป็นฟรีแลนซ์ค่ะ
อยากจะไปซบช่องไหนแบบจริงจังๆไหมคะ
จบช่องไหน
จริงๆหนูว่าเป็นฟรีแลนซ์ก็ดีด้วยอายุหนูก็30แล้วแล้วก็อาจจะแต่งงานในอนาคตแล้วแค่จริงๆที่ออกมาเป็นฟรีแลนซ์เพราะแค่รู้สึกว่า อยากเหมือนเราเลือกที่จะทำงานได้มากขึ้นจัดสรรตารางให้ตัวเองได้มากขึ้นมากกว่าค่ะเหมือนเนี่ยมีแบ่งเวลามาทำเพลงได้แบบรับละครน้อยลงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ว่าแบบอยากรับงานที่เราแบบอยากทำจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฟรีแลนซ์ happy
ใช่ค่ะ
เออ
แน่นอนค่ะเพราะทุกครั้งที่เหมือนแบบหมดสัญญาก็ต้องเข้าไปคุยกับพี่หน่องในทุกๆแบบทุก3ปี5ปีอยู่แล้วค่ะ
อืม
ก็ต้องขอบคุณพี่หน่องที่เข้าใจคือหนูก็บอกเหตุผลประมาณเนี้ยค่ะว่าแบบโตแล้วเหมือนแบบอายุหนู30แล้ว <laughs> ขอให้หนูแบบได้มีแบบอิสระในการเลือกในการทำงานมากกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะกับพี่หน่องก็ยังรักกันเหมือนเดิมแล้วก็เหมือนเนี่ยทุกวันนี้แต่จริงๆทุกวันนี้ก็ยังถ่ายละครกับทางบอดแคสต์อยู่ค่ะ
เอาจริงๆพี่หน่องลังไหมคะรังไว้ไหมแบบเออลูก
ก็มีหมายถึงว่าพี่หน่องไม่ได้รั้งแต่พูดประมาณว่าให้เราลองตัดสินใจดีๆเพราะเหมือนมันก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตในการตัดสินใจที่ค่อนข้างสำคัญอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ใช้เวลานานเหมือนกันกับการตัดสินใจครั้งนี้
ใช่ค่ะจริงๆสัญญาอย่างที่บอกหมดไปตั้งแต่ต้นปีแล้วค่ะแล้วก็ใช้เวลาคิดมาเรื่อยๆอย่างเรื่องนี้ก็เพิ่งจะมี plan ได้เมื่อประมาณ2-3เดือนค่ะ
อืมโอเคโอเคคร
ขอบัคุณนะคะ
บ
พี่ปรางออก